มันเปื้อน
อ่าฮะ
มันเป็นทะเลนะคะ มันว่าเป็นหมูค่ะหมูที่หนูไม่ใส่แล้วค่ะ วันนี้เป็นทราย หกวันนี้มันเป็นกระดิ่งหัวค่ะ
อันนี้เนี่ยรองเท้าเนเน่ใส่ตั้งแต่น้อยๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาเจ๊เจ๊ไปจับนะ นี่ตั้งแต่น้อยๆเลย
ไอ้ปวดไม่รู้
อ๋อค่ะ
ไอ้ปัง ปังไปให้ป้าป้าเนี่ยไง
อืม
วันนี้เป็นเขาที่ ไหวไป วันนี้เป็น ที่ขายของ มันจะไม่ได้อ่านนี้ค่ะ อ่านเขาท้ายเนี่ย
ไปตรงไหนอีกคะอาเจ๊
ข้างหลังค่ะ
ร้อนนะคะอย่าไปเลย
ไปข้างหลังกว่าค่ะ มันมีอะไรเยอะ ไปดูว่ามันมีอะไรไหม
ค่ะ
วันนี้ค่ะ มันให้น้องนั่งไปได้ ถ้าตอนนี้ค่ะเป็นทางขาว ส่วนวันนี้เป็นที่วางราง วันนี้เป็น ร้านมากค่ะ
อาเจ๊เดี๋ยวขอปิดกล้องแป๊บนึงค่ะ